ไม่รู้พี่ผมไม่เคยเจอ
ได้ข่าวว่าเขาเข้ามา
หรอ
ไม่เคยเจอ
เอ้า
เฮ้ย
สี่
เฮ้ย
สามแสนสี่
เอาเอาคุยคุยคุยศัตรูคุยศัตรูโอ้โหไม่ยอมเลย
หนู
ไม่ยอมเลย
อยู่
กูรักกันนิมูล
ซื้อของมาซื้อของกูอยู่
ไม่มีแป๊บไม่มีแป๊บไม่มีแป๊บ
มี
ไม่มีแป๊บ
เจอกันเจอกันเจอกัน
เดี๋ยวว่ากัน
เฮ้ย
เฮ้ยตียี่ไม่เห็นต้องตีกูเลย
มาดิ
คนเราก็ต้องทำมาหากินเว้ยเฮีย
โอ้ยใจเย็นครับใจเย็นครับ
เมื่อกี้ไม่ใจเย็นกับพันเลย
อ้าว ฮะ กูตาย ไอ้เหี้ยกูตายแล้วโอเค
ใจร้ายชะมุดใจร้ายชะมุด
ปนอยู่กูเห็นปนอยู่กูเห็นปนอยู่เมื่อกี้กูเห็นปนอยู่
เชื่อยังไม่ได้ทำเพื่อนกู
เร็วเร็วเร็ว
ลงแทนเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห
โอเคโอเค
เอา
ตกใจแทน
สับร้อยโชว์สับร้อยไป
ได้พี่จับจับจับแล้วกูสับพี่
สับไม่เข้าเลย
เขายืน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 ผมเห็นเขายืน
นอนอยู่นะ
เขายืนพี่
เอาดิเอาดิเอาดิ
นานแล้ว
ยืนเขายืนเขายืนอีกแล้ว อยู่ไหนวะ
เหี้ยก็ตกใจจริงอะนะ
อาตี
อย่า
ตายตายตายพี่
อย่าบอกว่าอย่าทำโรเบิร์ตอย่าทำโรเบิร์ตนี่ไง
กูจบอยู่นะกันเซิร์
แพ้กูรักฮันนีมูนได้ไง
แพ้ทางผู้หญิงพี่
เด้งหน่อยเด้งหน่อย
ไอ้เหี้ยดีนะหันมาเห็นพอดี
โอ้โหถ้าโรเบิร์ตไปช่วยยิงไว้นะกูว่าโรเบิร์ต
ไม่ ช็อตช็อตที่เขากรี๊ดเมื่อกี้ตกใจจริงอะแต่ช็อตเมื่อกี้ตกใจแบบเสียงกรี๊ดเลยอะ ตกใจจริงเว้ย
นี่ รักฮันนีมูนเหรอ
กูกำลังขายของเลยเหี้ยมันติดต่อซื้อของกู
ติดต่อซื้อของ ไปก่อนเป็นไงฮะไม่ยาหยี ไม่ยาหยีเป็นไงฮะไม่ยาหยี
ไอ้เหี้ยเว้ยวันดึกเลยที่กำลังจบเลย
โอ้
นอนไม่ต้องพูด
โกง
แอบดีนัก
เคยยิงหนูไม่พักเลย ใจร้ายอ่ะ
นั่น
บอมมีอาหารปะ
เอ่อไม่มีเลยครับพี่ ช่วงนี้ตัวเปล่า
แอนครับ
ไอ้โคตรไอ้แรปไม่มาวะ โคตรไอ้แรปอยู่แล้ว
ไม่ได้ไม่ได้มีความสัมพันธ์แบบรังสิตที่นี่ใช่ไหม
ใจร้ายอยู่แล้ว
ความสัมพันธ์แบบรังสีของผมกับใครอ่ะพี่เปาเหรอ
ของ ไม่ไม่ถามไม่เฉยถามไม่เฉย
อ๋อ
ใช่ของของผมอะครับ ของผมอะ
อยากไป
ผมมีความสัมพันธ์รังสิตไหม
อยากไปความสัมพันธ์แบบ
รังสิตไหม
เอ๊ะ
ไม่พี่ถามหนูว่าหนูมีความสัมพันธ์รังสิตกับใครไหม
อ๋อ
พี่ถามแค่นั้นแหละ
เออ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่า
เออ
มันนับไหม
เออเออเอาแล้ว เอาแล้ว
กับ
เอาแล้ว
ก็
กับใครครับ
พี่
กับใคร
พี่เปาเคยมาเคยมาต้อผมอยู่ ใช้คำว่าต้อแล้วกัน เพราะใช้คำว่าจีบไม่น่าได้
ครับ แล้ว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 หนูแล้วหนูทำไงอ่ะตอนนั้นอ่ะ
ก็ก็เก่งอ่ะ เก่งอยู่ตอนแรกๆนะใช่ใช่แต่ตอนนี้เฉยๆแล้วใช่
เขาเขาตอนนานไหมเขาตอนนานไหม
ก็สองสามวันมั้งคะ
ใครต่อใครต่อตี
ไม่เขาก็นี่แหละเขาเป็นคนเสน่ห์เยอะไงพี่
ใครต่อ
ใช่ใช่สาวเขาเยอะ ผมสู้ไม่ไหว
โอ้โห
ใช่ใช่
พี่เปาได้
รวยได้ดิ
เสียใจเสียใจ
เนี่ยความสัมพันธ์แบบส่งอะไรแบบการ์ดจอยไหมหนู
no no no
อ๋อ
ความสัมพันธ์แบบสามวันทักมาทีว่าทักครับอ่ะ
โอเค นี่
วันนี้โอ้โหพี่เบิร์ดสวัสดีครับพี่
ไปน้อง
มาแล้วเดินมาแล้ว
เขาบอกปิดทำการนะครับพี่วันนี้
ปิดทำการอะไร
ครับตั้งใจทำงานนะครับตั้งใจทำงานครับ
โอเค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 
อ๋อเอ้ยโมโหเอารถกูไปขายดิสี่ร้อยโล
โอ้โหกี่คันพี่
หกคันหกคัน
แจ็ค จบละ
ถ้าพี่เบิร์ดถ้าพี่เอาให้น้องเร็วกว่านี้พี่ได้ราคาดีมาก
จบ
ใช่ผมไม่ค่อยอยากคุยผมไม่ค่อยอยากคุยไงในคนแบบ
ได้ครับบ๊ายบายครับ
ๆพี่พี่เบิร์ด
ไม่กล้าคุยได้แบบกลัวทับคนอื่นเขา
ใจไหมพี่
อะไร
คุยกับใคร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 
พี่เปา บ๊ายบายครับบ๊ายบายครับไม่เออ
มา มาก็ทับลายกูยังชอบทับลาย
ไม่ไม่ไม่ทับลายชัวร์ไม่ทับลายชัวร์
ไม่มี ไม่มี
ไม่ทับลายรับประกัน
สวัสดีครับพี่ชาย
เราไม่ได้คิดอะไร น้องก็ไม่ได้คิดอะไรไม่มี
ใครใครใคร
เมื่อวานเนี้ยผมไม่ขึ้นโกใช่ป่ะพี่ เมื่อวานเนี้ยผมกับแจ็คไม่ได้ขึ้นโกใช่ป่ะพี่
อ่า
ผมเห็นพี่ไปแจก gift sub ทุกช่องเลยช่องละสองร้อยอ่ะ
อ่า
โอ้โห
ไม่เป็นไร
ผมบอกเฉยๆไง
ไม่ไม่ไม่
ผมบอกเฉยพี่
ไม่ผมไม่ได้อยากได้
แต่ว่าเรื่องของน้องเลย
เออไม่ผมผมได้เลยอะผมไม่เห็นได้เลย
ไม่เป็นไร พี่เปาไม่เป็นไรพี่
ไม่เป็นไรพี่
ตังค์มันหมดพอดีไอ้เหี้ย
ไม่เป็นไรพี่
เมื่อคืนกูเมื่อคืนกูเมากูแจกไปสี่หมื่นห้าหมื่นได้มั้ง
ไม่เป็นไรครับพี่เปาไม่เป็นไรครับ
ดูดิ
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 ไม่เป็นไรครับพี่พี่เปา
ดูดิไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เมาแต่ว่าพี่เมาอ่ะพี่ไม่เคยคิดถึงน้องเลยโอเค
โอ้โหแล้วแจ็ค
ชิวชิว
ไอ้เหี้ยแจ็คเป็นพันไอ้เหี้ย
พี่เปาครับไม่เป็นไรครับพี่ยี่สิบยี่สิบไม่เป็นไรครับ
ไม่ไม่เดี๋ยวรอเอาเงินเข้า PayPal ก่อนเงินมันหมด PayPal พอดี
ไม่ผมไม่ได้
ไม่ทันเลยเหรอ
ผมไม่ได้จะเอาผมไม่ได้จะเอาพี่ผมผมไม่ได้
วอลเล็ตได้พี่วอลเล็ตได้
ผมขอตะขึ้นเอ้ยแต่ผมเอานะพี่ผมเอาเพราะตอนนี้ผมร้อนจัดเลยพี่
ได้ได้ได้
ผมร้อนจัดเลยตอนเนี้ย
เมื่อคืนมันลง stream แล้วมันไว
ร้อนจัดอะ
ไงแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเงินเข้า PayPal เดี๋ยวเดี๋ยวจัดการให้
ไม่เอาผมไม่เอาพี่ไม่ต้องให้ผมนะ
หมดเลย ว่าหมดไปกี่ร้อย sub ห้าร้อย sub มั้ง
ไอ้แจ็คมันไม่เอาแต่เอาส่วนของมันให้ผมได้พี่
ได้พี่ให้เลยครับให้เลยให้เลยให้เลย
ผมแซวเล่นพี่ผมแซวเล่นครับพี่ชาย
ชิวชิว
ผมแซวเล่น
แจ็คชิวอะไรอ่ะแจ็คพี่ต้องพันหนึ่งพันหนึ่งบ้าของแจ็คอะพันหนึ่งบ้า
คิดจริงนะ
พี่ไปเอาให้น้องปะเนี่ยน้องจะ
ไม่
ตอมอแล้วพี่เจอกัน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 ทุกคนไปแล้วพี่ไปแล้วพี่
เฮ้ยไอ้บ๊อบไอ้บ๊อบ
อะไรนะครับน้อง
ครับพี่
ไอ้เหี้ยเป็ดมาชวนกูเล่นมันบอก
ไม่ผมถึงบอกผมไม่ได้อยากได้ไงพี่
อะไรนะ
มันบอกว่ามันมี
น้องบางคนมันไม่เคยได้ไง
ผมชิว
ใช่พี่ไปปะล่ะมันมีแข่งนะเว้ย
พี่ผม เข้าใจเข้าใจ
กูเล่นไม่เป็นในสัตว์
ไม่มันพี่ไม่ต้องทำอะไรเยอะพี่
น้อยใจเรื่องอะไรผมไม่เอาจริงเอา
ฝึกหน้างาน
ผมจะน้อยใจพี่เรื่องอะไรเรื่องพี่ไม่กินทำอะไรสาระเกิ
แฟมกินแฟมกินอะไรก็ไม่รู้อะไรทุกอย่างก็ไม่รู้
เน้นเข้ารวมไม่เน้นเข้า
อ๋อแล้วผมก็แค่แซว
ไม่มี
แซวเฉยๆว่าแบบเอ้ย
พี่ไปละ
ทักกันหรือเปล่ากลัวมันทัก
จะไม่มีเรื่องจะไม่มีเรื่องพวกนี้มาทำ
ไม่ทับไม่ทับ
ฟังไว้
จัดการได้เลย
พี่ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
พี่ฟังไว้จะไม่มีเรื่องพวกนี้มาทำให้ความสัมพันธ์เราแตกแยก
เรื่องไหน
คือแค่นี้
คิดซะว่าเป็นแค่ความสัมพันธ์
แบบ
แบบ familia
ก็ความสัมพันธ์แบบ familia ไงแค่ความสัมพันธ์แบบไหนอะ
ไม่ใช่ความสัมพันธ์แบบรังสิตอะไรเงี้ยไงพี่
อ๋อไม่มีพี่ไม่มี
ผมแต่เดือดนะพี่ผมอ่านผมอ่านผมอ่านว่ามันเดือดนะของรังสิตอะ
อะไรนะ
เดือดเลยนะ
อะไรอ่ะ
เด็กรังสิตที่เขาเป็นความสัมพันธ์แบบรังสิตอะโคตรเดือดเลยนะ
ฮะ
เด็กมหาลัยอะ
กูไม่รู้อะดิอันนี้กูไม่ได้
อ๋อพี่ไม่รู้อะดิ
เราได้ปะล่ะเราได้ปะนิดเดียวเกิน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 
เออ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 
คือเขาใส่กันพี่พี่อะสมมติผมเป็นคนกลาง
อ่ามึงเป็นคนกลาง
ซ้ายขวาเป็นเพื่อน
อ่ะกูกับพี่เปาเนี่ยเป็นเพื่อนมึงอ่ะ
โอเค
แล้วเขาก็เนี่ยก็ก็เหมือนการแบ่งเหมือนแบ่งปันอะไรพี่อะเหมือนแบ่งปันอะเหมือนแบ่งปัน
แล้วพี่ก็แล้วพี่ก็ลุมใส่พี่ตีอ่ะลมพี่ลุมใส่พี่ตีอ่ะ
อ๋อ
พี่ตีโดนสามอ่ะพี่ตีหนึ่ง
แล้วกู
โดนสามอ่ะ
อันนี้คือ dark side ป่ะเนี่ย dark side ป่ะเนี่ย
คือ dark เลยอย่างเงี้ย
คืออารมณ์แบบอารมณ์แบบงานงานวนนะพี่แบบคือคือ
โอ้ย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 
แล้วผู้หญิงเขาก็โอเคด้วยเหรอ
ไม่ใช่พี่หมายถึงว่าหมายถึงความสัมพันธ์ไงอันนี้ความสัมพันธ์ไม่ไม่ได้แบบไม่ได้หมายถึงว่าผู้หญิงหรือผู้ชายมันก็เป็นหมดแหละพี่
นึกออกนึกออก
เหี้ยแต่ของกูไม่ได้ว่ะ
เหมือนฟาร์มรอบเมืองอย่างงี้ป่ะ
ไอพี่ไม่พี่เอาง่ายๆแบบตีลิงอ่ะพี่แบบตีลิงอ่ะ
อ่าอ่าอ่า
ต่อคิวอ่ะ
เข้าใจเข้าใจยุคพี่อาจจะไม่มีไงแต่ยุคนี้มันไม่รู้เหมือนกันวะพี่ไม่ได้ไม่ได้นี่เลย
ไม่มีหรอกพี่เปาเอ้ย
อืม
พี่ยุคพี่มีโซเชียลยังครับพี่
คือเอออารมณ์แบบคบต่อคบต่อกันมากกว่าประมาณนั้นคบต่อกันอะไรอย่างงี้พี่แบบคบคนรู้จักไอ้ยเจอหน้า
แบบไอ้เนี่ยเพื่อนกูอย่างเงี้ยเอ้าแฟนเก่ากูดีกว่าอะไรเงี้ย
ไม่
เรารู้รู้กูหมายถึงอันนั้นแหละคือแบบ
ใช่ใช่
ถ้าเป็นกูมันไม่ได้ไง
อ่า
แบบเพื่อนพาแฟนมาเอ้ยเดี๋ยวกูพาแฟนมาเจอปั๊บฮะ
เออเอ้าเฮียแฟนเก่าหน้าคุ้นจังนึกภาพวะ
อ๋อ
แล้วแล้วเขาแล้วพี่แบบจังหวะช็อตอ่ะพี่เข้าใจปะจังหวะเจอหน้ากันแล้วช็อตอ่ะช็อตใส่กันอะแบบเฮ้ยแบบแต่ก็ไม่กล้าพูดอะไรไง
อ๋อมันคือเขาเรียกเขาเรียกว่าเขาเรียกอะไรนะแบบมันแคบมันแคบมันแคบ
ใช่ใช่มันแคบแต่คือเด็กมหาลัยเยอะแต่มันแคบไงพี่เมืองเอกมันแคบไงเมืองเอกอ่ะเมืองเอกอ่ะ
อ่าความสัมพันธ์เมืองเอกความสัมพันธ์แบบสไตล์แล้วน่ะใช่ไหม
ก็
ก็โอเคกันหมดอ่ะ
ใช่ใช่มัน
ก็เป็นกลุ่มแหละถูกปะล่ะมันก็เป็นกลุ่มสมมติถ้ากลุ่มนั้นมาอยู่ที่นี่มันก็ได้เหมือนกันแหละนึกภาพวะ
อ่านึกออก
เออประมาณนั้น ของกูติดเลยอะติดจัดอะ
ติดอะไร
ไอ้หมายถึงว่าถ้าเป็นอย่างนั้นอะผมไม่เอาไง
อ๋อพี่ไม่โอเคใช่ป่ะ
พี่ก็ไม่ได้พี่ก็ไม่ได้
ไม่ได้เหมือนกันไม่มีใครได้หรอกพี่พวกเรา
เออ
ไอตีได้นี่
ตีตีโอเคนะฮะพี่ไม่ได้
ไม่เคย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 ยุ่งกับใครครับ เป็นแค่ character เฉย
เออใช่ของพี่ก็เป็นแค่ character เฉยอันนี้เรื่องจริงแค่ character เฉย
ชีวิตจริงก็มีแฟนอยู่สองคนเอง ก็ไม่ยุ่งกับใครได้
อืม
ของกูเนี่ยโคตรโชคดีอะ แฟนกูปัจจุบันเขาไม่เคยคิดถึงแฟนเก่าเลยนะเว้ยโคตรดี
อ่าฮะ
เขาคิดแต่ถึงแต่แฟนใหม่อะ
โอเค ดีละ
ไม่ใช่คนไม่ใช่คนปัจจุบันใช่ไหมครับ
อะไรนะพี่
ดีมากเลย
ไอ้เออเมียกูมีชู้ง่ายๆอ่ะ
โอเคแต่พี่รับได้เนาะแบบนี้
อันนี้โอเคอย่างนี้โอเคอย่างนี้โอเคเรารู้ไง
เออโอเคเลย
โอเคนะยังยังพอโอเคอยู่นะ
ชอบจังต้องรับแบบนี้
ยังไม่สามแสนอ่ะยังไม่สามแสนเลย
ยังไม่สามแสนเลยใช้เงินเหรอ
เอออะไรสามแสนวะ
อืม
เดี๋ยวคุยกับเซลล์สมองอยู่
เอ้ยอัวบอกว่า ผมมีแฟนสองคนก็คืออาหมวยมีแฟนสองคนนะ
จริงเหรอ
ตอนนี้หาอยู่ไอ้คน
ขอ
อาหมวยตอนไม่โกรธกับอาหมวยตอนโกรธ
จ้างแล้วกัน
สองคน นี่สองคนนี่สองคน
พี่เปาสิ้นเดือนนี้ว่างมาแล้วพี่อยากเจออ่ะกินข้าวสักมื้ออ่ะคอปเปอร์อะไรเงี้ย
ว่างเสมอครับขอให้บอกเถอะ
อืมอยากเจอ
เลี้ยงคอปเปอร์ไงเลี้ยงคอปเปอร์ไง
ผู้บริหาร
ทำลงกลุ่มเลยก็ได้ครับ
เอาจุกไปด้วยพี่ได้เห็นความแบบโง่ๆอะไรมา
ในเพจก็ได้
เจอบ่อยแล้วไอ้จุกอ่ะ
ไม่แต่แต่ไปคอปเปอร์ผมติดใจอย่างเดียวนะซุปเผ็ดนะจริงๆรับประทับ
ซุปเผ็ดอร่อย
อร่อย
กูแดกสามสามถ้วยอ่ะสามถ้วยอ่ะ
อร่อย อร่อย
ถ้วยเหรอ
ผมว่าผมจะกินซูชิเนื้อผมกินแต่
รอบหน้า
มึงอยากกินอะไร
อยากไปร้านอื่นอ่ะอยากไปร้านอยากไปแบบร้านที่เราไม่เคยไปกันอ่ะ
ดิให้ตีหาเอาตีเป็นคนหา
โคโดโมะโคโดโมะ
ไปกันส้นตีนบาบอลไปแต่กูทืบมึงนะไอสัตว์มึงอยู่เนี่ย
ไม่ไม่ไม่ถ้ามันไม่ใช่คอปเปอร์มันต้องแนวแนวไหนอ่ะ
ร่วมหมดไหมพี่พี่อยาก
อยาก
คอปเปอร์
อยากกินแบบที่เขาเอ้ยผมเคยไปกินร้านหนึ่งเป็นร้านร้านเนื้อนี่แหละเป็นของร้านชื่อ Nice to Meet You อ่ะโคตรอร่อยอ่ะ
อ๋อ
ที่เขาแบบเขายืนทำคือยืนย่างให้เราอ่ะ
อ๋อไอ้ร้านเกาหลีอ่ะนะ
น่าจะใช่ครับพี่
ได้ได้ที่เขามาย่างให้แล้วมีเตาแล้วก็มีเขากินกับผักไง Nice to Meet You ไง
กูไปร้านหนึ่งมา หัวละห้าพันอะ
ฮะ
ร้านไหนวะ
ใช่แต่เป็นร้านเนื้อเนี่ยแหละเนื้อเลย
บุฟเฟ่ต์เหรอ
ใช่มันเป็นแบบมันมันอยู่มันแต่มันล้มติดเกินเหรอพี่
แถวไหนนะชื่อร้านอะไร
แถว
เนี่ยไม่ไม่เดี๋ยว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 ให้เดี๋ยวให้คนดูเขาแนะนำมาก็ได้นะพี่พี่ติในกรุงเทพอะเนาะ เขาน่าจะไป
ไม่เออแล้วเราเราทดไว้ในใจนะอย่าไปหาพูดนะเดี๋ยวมาอีกไอสัตว์
ให้พี่หาให้ก็ได้
สุดท้ายสุดท้ายผมก็ไม่เห็นใครกิน
พี่เปาก็กินเยอะพี่เปากินเยอะพี่เปาอ่ะ
อืมเอาแบบพรีเมียมไหม
เออใช่พี่เปาไปกินเยอะดิผมเห็นพี่ลงรูปอ่ะ
หรือว่า ใช่
กินเนื้อเหรอพี่
ร้านร้านไหนแบบอร่อยอร่อยพี่บอกพวกผมได้นะพี่ไปด้วยกันนะพี่
ไม่มีเลย
เออเดี๋ยวพี่พาไปเอาแบบดีๆเลยใช่ป่ะเอาแบบต้องใส่สูทไปแดกอะไรอย่างงี้ป่ะ
ไม่
ชอบก็ได้พี่
มึงตีมันดิมึงตีมันดิ
ขอเป็นร้านที่อ่ะอารมณ์แบบอารมณ์แบบใส่สูทไปกินอ่ะแต่ว่าเราใส่ชุดธรรมดาไปกินได้ไหม
ใส่
ไม่แพงแพงได้พี่เพราะว่านานๆกินทีไงพี่ชาย
ใช่ใช่มันจริงๆแล้วมันก็ไม่มีจริงๆแล้วมันก็ต้องแล้วแต่ว่ามันต้องแบบจะเอาแบบแบบจ๋าๆเลยถ้าแบบจ๋าๆเลยมันก็ไม่ค่อยไม่ค่อยเท่าไหร่อะอย่างพวกแบบนี่ไงที่ไอไอเบิร์ดไอนิวยอร์กสเต็กเฮาส์
จุกภารกิจพระราชาค่ายเยี่ยบอล
อันนั้นดังแต่ว่ามันไม่อร่อยอ่ะพี่ไม่ชอบมันเนื้อจ๋าเกินไป
สองหมื่นพี่จุกสองหมื่น
เวทพระราชา
อันนี้ผมไม่ได้ใช่ไหมพี่
เขาบอกว่า Nice to meet you ไม่เป็นบุฟเฟ่นะเว้ยไอ้แจ็ค
Nice to meet you มันเป็นเนื้อเป็นหมูมันเป็นหมู
เป็นสั่งพี่เป็นสั่งเอา
เออพี่โนดีครับพี่
สวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับ
ไม่รู้เป็นหมูจำไม่ได้แต่ว่ามันอร่อยอร่อยมาก
จุกสวัสดีโอ้โหสวัสดีตี
Nice to meet you นะแจ็ค
ผมไม่รู้ว่ามันเป็นหมูหรือว่าเป็นเนื้อผมจำไม่ได้
ไอ้ร้านไอ้ร้านที่ผมไปกินน่ะพี่มันหัวละประมาณห้าพันใช่ไหมแต่ว่ามันเป็นอีกสาขาหนึ่งแต่มันจะมีอีกสาขาหนึ่งที่แบบมันไม่เป็นบุฟเฟ่แต่แบบกินทีหมดเป็นหมื่นนะพี่ใช่มันเป็น à la carte อะแบบเนื้อแบบ the best เลยอะ
อันนี้ไปกินเนื้อมันมันเป็นเนื้อสเต็กหรือเนื้อย่าง
จะกินเนื้อจริงๆหรอมันอิ่มเร็วนะเว้ยเนื้อ
กินอะไรก็ได้ผมได้หมด
เนื้อย่างก็นี่ไงไอ้ยากินิคุไลซิ่งที่มีขาปูไงที่อยู่ไอ้ทองหล่อ
พี่เป้าเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมเข้าไปที่ร้านนะครับ
ครับได้ครับพี่โน
สั่งของไว้
ได้ครับพี่โน
ใครโทรมาวะ
ที่เป็นบุฟเฟ่ประมาณพันแปดอ่ะคนละพันแปดเอง
ชิวชิวพี่นานๆกินทีชิวชิวพี่
ไปปะล่ะยากินิคุไลซิ่งอ่ะได้อยู่นะ
ได้ครับ
ได้ครับพี่
ได้ครับ
พี่พี่จองพี่จองตัวตีวันหนึ่งใช่ไหมพี่วันหนึ่ง
พี่จัดการให้เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่เป็นธุระให้หมดเลยมาเดี๋ยวตัวทัวยกแก๊งอ่ะโออิชิอ่ะ
เอาดี
เออเพราะว่าพี่ไม่เคยเลี้ยงพวกเราเลยแบบเลี้ยงเลี้ยงแบบไม่เคยเลี้ยงใหญ่ๆเลยใช่
โอ้พี่ผมกินได้หมดแหละกะเพรากะเพรา
ได้หมดครับ
ซอยจุยังได้เลย
เอออะไรก็ได้ขอแค่พี่เลี้ยง
ออเรจิก็ดังออเรจิสะพานควายอ่ะ
แต่ว่าอย่ากินอย่าพาผมไปกินเนื้อปล่อยที่
โรเบิร์ตกินดิบไม่ได้ครับโรเบิร์ตกินดิบไม่ได้เลยครับ
ไม่ออเรจิมันเป็นบุฟเฟ่ออเรจิมันมันหัวละมันมันพันเจ็ดใช่ป่ะ
ขอขออาหารหน่อยครับพี่ขออาหารหน่อยครับขออาหารหน่อยครับ
นี่ออเรจิไงออเรจิ
ไม่ใช่พี่ขออาหารในเกมครับพี่
เรียกอะไรครับเรียกอะไรครับ
ห้าสองเก้าพี่ห้าสองเก้า
ขอด้วยครับพี่
เฮ้ยเขาบอกบุฟเฟ่ตึกประโยคอะพี่เขาบอกบุฟเฟ่ตึกประโยคอะ
ไม่อร่อยไม่อร่อยไม่อร่อย
ไม่อร่อยไม่อร่อย
เรียกอะไรเรียกอะไรเรียกอะไรเปิดเรียกอะไร
ได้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 
เฮ้ยโทษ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 
ใจเย็นพี่ใจเย็นใจเย็นพี่ใจเย็น
โทษโทษโทษ
ใจเย็นใจเย็น
ไอ้บุฟเฟ่ตึกประโยคมีหลายร้าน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 
มีหลายร้านมีหลายร้านมีหลายร้านเออมีหลายร้านเออ
หมายถึงว่ารอบรอบรอบตึกประโยครอบรอบตึกประโยครอบตึกประโยคอ่า
พวกรถเข็นน่ะ
เดี๋ยวพาไปเดี๋ยวพาไปเดี๋ยวพาไป
ต้องเข็นได้ไงวะน่ะตึกใบหยก
มีข้างล่างมีรถเข็นมีอะไรมีอยู่เยอะ
กูก็เลยตีร้านอะไรอย่างเงี้ย
เออพี่ติไปนอนไปนอนตึกประโยคเดี๋ยวไปนอนพักตึกประโยคอะไปดิ
พี่
กูเคยไปนอนมาละกูเคยไปนอนมาละ
บนดาดฟ้า
มันก็
อยากนอนที่จอดฮออ่ะ
กูอาจจะนอนห้องไม่ดีมั้ง
ที่ที่คุณเบียร์ประโยคเขาเอามาเอาฮอมาจอดพี่อยากนอนตรงนั้นอ่ะ
ได้เหรอได้
ได้ปะ
เออไปนอนอยู่ก็คือหลายคือหลายพันอยู่แต่ว่ามันก็แบบไม่ห้องเก่าแล้วอ่ะแต่พี่อาจจะไม่ได้นอนห้องดีๆไงนึกภาพออกปะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยมีคนแนะนำเนี่ยออรันจีเนี่ยสะพานควายอ่ะพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทเนี่ยเนื้อ เอ สี่ เอ ห้า เนี่ย
จะจะเนื้อหรือจะอะไรพี่
อะไรก็ได้ครับพี่
ได้หมด
ขอแบบส่วนส่วนตัวก็ได้ให้เรากินกัน
เนื้อย่างอ่ะ
ขอ private นิดนึง
เดี๋ยวพาไปกินออรันจิออรันจิดังอยู่พันเก้าหัวละสองพันอ่ะ
ได้ครับได้เลย
ไม่แต่ว่า
ได้ครับ
รบกวนนะครับ
ไอจุกไอจุกดึงเสื้อ
ไอบอยไปป่ะไอบอยอ่ะ
ใช่เหรอมันกจริงเหรอขอเขาดูหน่อย
มา
ไปอยู่แล้วไปหมดแล้ว
ผมอยู่กับพวกมันอยู่แล้ว
เออเออได้มาเลยได้มาเลยเลี้ยงใหญ่เลย
เอาพวกมันมาผมอยู่ยาวอยู่แล้วพี่
พี่เคยเห็นพวกเด็กวัดมาไม่มีบ้านนอนนะนะพวกน้องเวลาไปกรุงเทพเป็นอย่างนั้นเลย
ใช่เหรอ
ใช่
ใช่ครับ
วัดของพวกมันคือบ้านผมพี่
ขอดูอาการหน่อยขอดูอาการหน่อย
ใช่
คือถ้าไปตายที่ไหนไม่มีที่หลับที่นอนก็คือมาจบบ้านผมแค่นั้นเอง
ใช่แต่ไปจะตายแล้วขอได้แค่โซฟาแล้วก็ทีวีตัวสองแสน
ข้างนอกนี่กูไม่โดนฆ่าตาย
เฮียมึงดู
ทีวีตัวสองแสนใช่ปะ
ดูถูกกูมาก
อะไรของถูกใจเขากูดูทรงแล้วกูโดนแน่ไอ้เหี้ย รอก่อนเตาเตาไปนะอยู่เงียบ แค่นั้นแหละเราก็อยู่ของเราแค่นั้นแหละ แม่งคิดหรือเปล่าไอ้เหี้ย แม่งเล่น airdrop ก็ผิดไอ้เหี้ยกูงงกับตัวกูเองชิบหาย
แต่หน้าไปดีป่ะ
มึงหยิบเออน่าไปดีน้องน่าไปดีรอน่าไปดีเออเล่น airdrop กูก็ผิดไอ้เหี้ยข้างนอกนี่กูไม่โดนฆ่าตายเหรอเนี่ย ดูทรงละอีหลอบเดิมกูดูทรงละ กูทำอะไรไม่พอถูกใจเขากูดูทรงละกูโดนแน่ไอ้เหี้ย รอก่อนเตาเตาไปนะ อยู่เงียบ แค่นั้นแหละเราก็อยู่ของเราแค่นั้นแหละ
เหี้ยมันหลุดจริง เออแต่แชทมันฮาจริงแชทมันโคตรฮาแชทแชทเด็กน้ำปั่นมันอะ
ยิงดังแก๊กแก๊กแก๊กอยู่เลยใช่ครับพี่รอ
คนรับมันมีคนขายให้เราช่วงล่างอ่ะ
ไม่มีเลยครับพี่ผมโพสต์มาสองวันแล้วอ่ะ
คนรับเท่าไหร่สองล้านเลยปะ
ใช่ครับสองล้านก็ไม่ออกพี่แบบไม่มีเลยอ่ะจริงๆหายากมากตอนนี้
แชทแชทมันฮาจริง
ขนาดสองล้านนะมึงคิดดูดิโบ
เออ
มันแบบเหมือนแบบของมันขาดอะพี่เราแบบถ้าผมขายของที่ผมมีไปใช่ไหมคนมันก็ต้องแบบแบบเอาไว้เสี่ยงพี่
ต้องรับของรับของ
ใช่
ไปให้ตำรวจกลางให้นะเวลาอันเนี้ย
ไหนไหนมาตัดพอช่วงไหนวะ
หนึ่งศูนย์
แล้วเราเราทดไว้ในใจนะอย่า
มันจะสุ่มเหรอ
เออมันสุ่มล้อมันจะสุ่มมันจากได้ช่วงล่างไงช่วงล่างอะได้ง่ายสุดแล้วไอ้เหี้ยไม่แพงด้วย แล้วมันได้ล้อได้อะไรมันก็ราคาคุ้มอะ โทรไปปล่อยปล่อยไอ้เหี้ยจบละมิตรภาพไอ้เหี้ยถ้ามิตรภาพมันจะตัดแค่การเล่น airdrop โง่ๆ
ไม่ต้องต่างกันแค่เล่น airdrop
กูไม่ใช่ผู้หญิงไอ้เหี้ย กูไม่รักเขากูไม่ตามมาง้อหรอก
นี่
คุยกันไม่ได้อย่างงี้ก็ ก็โอเคก็แล้วแต่เขาอ่ะกูไม่ไม่ฝืนแล้วกูไม่ฝืน
ไอ้เหี้ยหาจัดเหี้ยว่าตัวหลุดเลย
ที่นี่คือ Familie City มันคิดและดูดีกูท่องกันมาเท่าไหร่สัตว์สมองมันควรกินนายเชื่อไม่ใช่มาบอกว่า เจ เค City ของมึงกูก็ฟังทั้งหมดไม่เชื่อมึงยอมไม่ดูดีไอ้บอกเจ้าของประเทศว่าทำเหี้ยอะไรก็ได้มันเป็นคำพูดของไอ้พวกลุงหมาที่เขาข้างว่าตนไม่